ก็ตอนนี้เราก็มาอยู่ในโปรแกรม CNC VMC Simulator กันนะครับ ก็แบบงานก็ตามนี้นะครับ แบบงานก็คือ ยาว 125 กว้าง 90 นะครับ แต่ว่าในโปรแกรมนี้เล็กสุดก็คือ 100 มิล เล็กสุดแล้วครับ แล้วก็ความหนาก็ 15 มิล ความหนา 15 มิลตามแบบครับ แล้วก็ถ้าใครไม่ถูกใจสีก็เปลี่ยนได้นะครับ นี่เปลี่ยนได้ เปลี่ยนได้ อยากจะได้สีเหลืองสีแดงสีทอง อ่ะ เปลี่ยนเลย โอเค ผมเป็นสีเขียวแล้วกันเหมือนเดิม โอเค ต่อมา แล้วก็จะมากำหนด tool นะครับ tool นี้ tool ที่เราจะกัดงาน ก็คือ นี่ครับ ดอกที่เราใช้คือดอก face tool number ที่1 tool number ที่1ดอก face ความโตของดอกคือนี่ความโตนี่ความโต 10 มิลลิเมตร แล้วก็ระยะการจับดอกเราก็ใช้ 85 85 หรือว่าใครจะจับ100ก็ได้100ก็ได้ผมจับ100ก็ได้จับ100ก็ได้ไม่มีผลอะไรนะครับ จับ100ก็ได้ไม่มีผลอะไร ผมจับ100นะ โอเคเราจะมาดูการเขียนโปรแกรมกันครับ การเขียนโปรแกรมก็บรรทัดแรกก็จะมี G21 G54 G98 G40 G80 G49 G90 อันนี้คือ Masterpiece ของเราครับ G90 ก็ตำแหน่งเนี้ยคือหัวโปรแกรมของเราคือชุดโปรแกรมหัวโปรแกรมเลย หัวโปรแกรม ถามว่าพี่ครับพี่จำหมดไหมครับผมจำไม่หมดหรอก <laughs> เนี่ยผมเนี่ยแต่ละตัวเนี่ยผมยังแต่เนี้ยยกเลิกค่าชดเชยอะไรไม่รู้จำไอ G40 เนี่ยพอจำได้บ้างลางๆแต่ผมจำได้ไม่ได้หมดหรอกครับ ก็อันนี้คือพื้นฐานเฉยๆถามว่าพี่ถ้าไม่ทำตามนี้ได้ไหมได้ครับทำได้หมดเลยแล้วแต่จะใช้ครับแต่นี่คือพื้นฐานทำไมถึงต้องมีพวกนี้เดี๋ยวน้องก็จะรู้เองว่าทำไมบางตัวมีได้บางตัวไม่ต้องมีก็ได้แล้วแต่คุณจะเขียนหัวโปรแกรมไม่เหมือนกันครับคนทุกคนไม่เหมือนกันแล้วแต่จะใช้ครับอ่ะล็อกเรื่องไปพอแล้วต่อมาบรรทัดที่2ก็คือ tool กำหนด tool คือเราจะไปที่ T1 T1 ก็คือ tool ที่1คือดอกที่เรากำหนดไปเมื่อกี้เนี่ย กำหนดมาเมื่อกี้เนี่ย ดอกเฟสเนี่ยนั่นแหละคือ tool ที่1แล้วต่อมาก็คือ M6 M6 นี่คือสั่งให้ดอกเปลี่ยนดอกให้เครื่องมาเปลี่ยนดอก ถ้าสมมติเรียกทีหนึ่งมาอึ๊บไม่มีคำสั่งเปลี่ยนดอกเอ้า มันก็มาเปล่าๆอ่ะมันมาแบบมามันไม่มามันหัวมันไม่มามาแต่หัวแต่ tool มันไม่มา โอเคนะ ต่อมา S 2000 คือ S 2000เนี่ยหมายถึง spindle ถ้าน้องอาจจะงงว่า spindle คืออะไรพี่spindle ก็คือไอตัวที่น้องไอเนี่ย ที่น้องมันกำหนดเนี้ย นั่นแหละคือ spindle เขาเรียก spindle คือหัวของเครื่อง CNC เขาเรียก spindle มันจะให้เนี่ยให้หัว spindle เนี่ยหมุน 2,000 รอบต่อ นาที ย้ำนาทีนะไม่ใช่วินาทีนะดูให้ดีนะน้องไม่ใช่วินาทีนะ แล้วก็ M3 หมายถึงสั่งให้ดอกมันหมุน พี่ถ้าไม่มี M3 ถ้าไม่มี M3 ก็คือดอกมันไม่หมุนนะน้อง ถ้าไม่มี M3 อ่ะ มาจริง S 2000เฮ้ยพี่ทำไมดอกไม่หมุนนะพี่ อ๋อน้องอาจจะลืม M3 ก็ได้เพราะฉะนั้นห้ามลืมเด็ดขาดนะครับ ต่อมา ก็คือ G0 GC3 Z50 H1 แต่มันเริ่มมีตัวแปลกๆเข้ามาใช่ไหมตัวแปลกนี้ไม่ต้องเป็นไรไม่เป็นไร G0 นี่คือ การเดินของเครื่องแบบรวดเร็วแบบไม่กินงานอะ คือ G0 แบบไม่กินงานคือเดินรวดเร็วมันจะกำหนดมันจะเดินแบบเร็วมากเลยแต่ว่ามันจะไม่กินชิ้นงาน โอเคต่อมา G43 G43 นี่คือการกำหนด tool กับชิ้นงาน tool เนี่ยถึงแบบถึงผิวของชิ้นงานนะผิวของชิ้นงานสุดเท่าไหร่อะนั่นก็คือ 43 แต่ว่า G43 เนี่ย ตอนใช้อ่ะเราต้องไปตั้งกับเครื่อง ต้องไปตั้งกับเครื่องอย่างเดียวคือ G43 ตั้งกับเครื่องก็คือ เราจะใช้พวก feeler gauge พวกอะไรวัดหัวดอกกับชิ้นงานอะให้ได้มากที่สุดไม่ก็ใช้กระดาษก็ได้อันนี้บอกคร่าวๆแล้วก็ Z50 Z50 หมายถึง ดอกอะดอกของน้องอะกับชิ้นงานอะดอกอะมันจะยกขึ้นไป50มิลลิเมตรก็คือยกขึ้นมา เหนือชิ้นงาน50มิลลิเมตรH1 ก็คือระยะดอกของน้องกับชิ้นงานเนี่ยคือ H1 คือมันกินงานที่ศูนย์ไหนถ้าน้องตั้งที่ศูนย์เนี่ยกินชิ้นงานพอดีเลยเนี่ยคือค่าของ H1 ถ้าน้องไม่ตั้งมันก็ตูม ตูมหมายถึงมันก็ชนลงไปเลยมันก็จะชนลงไปเลยอะชนแบบ ดอกอะจิ้มดินเลยอะ ดอกจิ้มชิ้นงานแล้วมันก็แตกน้ำมันแตกเสร็จไหมแล้วก็โดนอาจารย์ว่าฮะอันนี้แซวเล่นเฉย ต่อไป G0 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 เหมือนเดิมมาด้วยความเร็วไปที่ตำแหน่งที่ x 0 y 0ก็คือตำแหน่ง0ที่เรา กำหนดไว้คือ0 0ของเนี่ยชิ้นงานเนี่ยที่เราจะเริ่มกัดเนี่ย ต่อมา z 10อ้าวZ 10ลงมาใช่ไหมลงมา ลงมาลงมาปุ๊บเมื่อกี้มัน50เนี่ยก็ลงมา10ลงมาหมายถึงรอยจากชิ้นงานเนี่ยห่างจากชิ้นงานเนี่ย10มิล นี่เริ่มอันตรายแล้วเริ่มแบบเริ่มไกลแล้ว เริ่มไกลแบบเริ่มใกล้มากแล้ว ทีเนี้ยเราก็จะย้ายไปที่ตำแหน่ง x 42.2 y 14ก็คือเราจะไปที่ฐานของตัวฐานล่างสุดของ point ที่1อ่ะก็คือ point ที่1ของเลข 47เนี่ยคือฐานเนี่ยเลข4เนี่ยคือฐานเลย point ที่1ไป point ที่1แล้วก็ G1 อ้าว G1 คืออะไรพี่G1 ก็คือการเดินโดยเส้นการเดินแบบเส้นตรงโดยที่กำหนดอัตราป้อนก็คือ feed นั่นเอง อ้าว พี่ feed คืออะไรอ่ะ feed ก็คือเหมือนอัตราป้อนอ่ะคือกินแบบกินช้าๆอะไรเงี้ยแบบกินแบบ ค่อยๆป้อนอะไรเงี้ยเหมือนครึ่งกึ่งอ่ะค่อยๆป้อนแล้วกินป้อนแล้วกินป้อนกินอะไรเงี้ยนั่นคือ feed แล้วก็ ลงไป5ลงไป z -5ด้วยนะต้อง-5นะไม่ใช่ z 5นะ z 5ปุ๊บมันลอยขึ้นเลยนะ z -5แล้วก็ feed feed 800คือมันจะกินช้าๆกินแบบ ไม่ feed 800นี่มันก็ไม่ช้า มันก็ไม่ช้ามากหรอกแต่ว่าในโปรแกรมเนี่ยมันช้ามาก มันช้ามากเลย แล้วก็ คำสั่งถัดมาก็คือให้มันขึ้นไป 38.4 ขึ้นไป 38.4 ก็คือ point ที่2ต่อมายกขึ้น เหนือชิ้นงาน 10 มิลแล้วก็ไป point ที่3 point ที่3ก็คือ 57.6 5ไม่ใช่ขอโทษทีไปที่แกน x แนวแกน x 57.6 y 29ก็ไปตามนี่ก็มาที่หางของ point ที่ 3 แล้ว อันนี้ก็ให้ z ลงมา 5 มิลปึ๊บมันก็ลงมาจิ้มลงให้เห็นไหมแล้วจะไปตำแหน่งที่ 4 ก็คือ x 18 y 29 y 29ไปปื๊ดมันก็ไปแล้วใช่ไหมไปเสร็จปุ๊บ อ๋อลืมบอกไปน้องโอเคแป๊บหนึ่งพี่ขอโทษที แกน x เนี่ย เห็นไหมแกน x 18 y 29 เนี่ย เห็นไหมว่ามันอะไร มันซ้ำกันเห็นไหมมันซ้ำกัน เห็นไหมซ้ำกัน ถ้าซ้ำกันอย่างนี้ปุ๊บแล้วสมมุติว่าน้องแบบ พี่ มันกินไปแค่ทางเดียวพี่ แต่ว่าอีกฝั่งไม่ต้องกำหนดได้ไหมพี่ เนี่ยอีกแกนหนึ่งไม่ต้องกำหนดด้วยพี่ ได้น้องไม่ต้องกำหนด พี่ลบเลยปั๊บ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 เหมือนกัน ไม่มีผลอะไร ไม่มีผลอะไร มาแล้วมันก็จะไม่เปลืองอันนี้ด้วยเปลืองแรง แล้วก็พูดถึง จุดถึงอิวจุดกับไอ้ลูกน้ำเนี่ย น้องต้องใส่ทุกครั้งนะ จุดนี่คือต้องใส่ทุกครั้ง จุดต้องใส่ทุกครั้งหลังจากที่เราเขียนเลขเสร็จแล้ว เพราะว่ามันจะเดินแบบเป็นทศนิยมนะครับ แล้วก็ใส่เจ้าลูกน้ำนี้ด้วย ภาษาทางการมันคือ EOB ภาษาทางการ หรือเรียกลูกน้ำก็ได้แล้วแต่ได้หมด มันคือการจบบรรทัดอะการจบบรรทัดคือต้องมีพวกนี้ด้วยนะครับ ไปพิมพ์เครื่องจริงถ้าไม่มีเจ้าตัวนี้นะ มันไม่อ่านนะ มันไม่รู้นะ มันแดงมันแดงขึ้น alarm เลยนะ ต่อมาบรรทัดถัดไป ไปที่ y 34ไปที่ point ที่ไหนวะ1 2 3 4ไป point ที่5point ที่5 point ที่5พอไป point ที่5เสร็จปุ๊บแล้วทีนี้เราจะไป point ที่6ก็คือ x 42.75.5 เวลากำหนดจุดอะถ้าเป็นเลขทศนิยมแบบเนี้ย น้องไม่ต้องใส่จุดนะ ไม่ต้องใส่ ถ้าใส่ปุ๊บ มันอ่านไม่รู้เรื่อง ไม่รู้ว่าไม่เราไม่ มันเหมือนไม่สั่งแล้วอะมันไม่รู้ว่าจะทำอะไรอะไม่รู้จะไปทางไงอะต่อมาโทษทีอะเพื่อนทักมาโอเคผมขออภัยด้วย ต่อมา ยกแนวแกน Z ขึ้นไป 10มิลลิเมตรก็คือยกขึ้นไปเหมือนเดิมเหมือนเดิมแหละคือยกขึ้นไป แล้วก็ไปที่ตำแหน่งถัดไปก็คือ เอ้าผมลืมพูด point นี่หว่าเอ้าช่างเถอะไม่ต้องพูดหรอกเดี๋ยวค่อยไปดูในแบบจริงกันว่า point มันอยู่ไหนบ้างผมก็จำไม่ได้เหมือนกัน ต่อมาเราก็จะไปที่ตำแหน่งที่ x 76.8 y 66 นะครับ ก็คือเราก็จะไปตำแหน่งที่จะทำเป็นเลข7อ่ะ คือตำแหน่งแรกก็คือเจ้าจะงอยเนี่ยจะงอยเลข7เนี่ย แล้วก็ลงไป 5 มิลเหมือนเดิม เหมือนเดิมเลย ไม่มีอะไรมาก ก็คือจิ้มลงไปแล้วก็เดินเดินไปเรื่อยๆครับ ไปที่เดิมเดิมเท่าไหร่นี่ y 75เป็นไงy 75เสร็จปุ๊บไปไหนต่อ x 106 x 106แล้วก็มา y Y 71มาเหมือนเดิมเหมือนกันเลยไม่มีอะไรเลยครับ ง่ายๆ CNC เป็นเรื่องง่ายๆ แล้วก็มาตำแหน่งถัดไปก็คือ x 91 y 14 ก็คือปลายหางของเลข 47 นะครับ พอเสร็จสิ้นเสร็จปุ๊บเราก็จะ ยกดอกขึ้นแล้ว แต่ครั้งนี้มันจะไม่ยกดอกธรรมดาก็คือ เราจะสั่งใช้คำสั่ง เดินด้วยความเร็ว ก็คือมันจะเดินมันจะขึ้นเร็วอะ Z 50 คือยกแกน Z เนี่ยไป5ขึ้นไป 50 มิลเหมือนเดิม แต่ว่าที่เปลี่ยนก็คือเจ้าตัวนี้มันจะเดินเดินขึ้นไปแบบรวดเร็ว แล้วก็ ใช้คำสั่ง M5 M5 คือสั่งให้ดอกหยุดหมุน แล้วบรรทัดถัดไป ก็คือ G0 G91 G28 ก็คือหมายความว่า ผมสรุปรวบๆไปนะ คือบรรทัดเนี้ยก็คือ เดินด้วยความรวดเร็ว เดินแบบไม่ที่ไม่กำหนด feed อะเดินแบบไม่กี่งานอะ ไปที่ home เครื่องอันเนี้ยกลับที่ home เครื่องบรรทัดเนี้ยคือกลับที่ home เครื่อง ถามว่าพี่ G91 คืออะไรอะ ผมก็จำไม่ได้เหมือนกัน แต่ที่รู้อะ มันไม่ต้องมีก็ได้ ที่รู้ว่ามันไม่ต้องมีก็ได้เนี่ยลบไปเลย ที่จริงอะใช้แค่นี้ก็พอ ใช้แค่นี้ก็พอ G 0 G 2 28แล้วก็ x 0 y 0 z 0ทีนี้มันก็จะกลับไป home เครื่องของมัน กลับไป home เครื่อง พอกลับ home เครื่องเสร็จปุ๊บ มันก็ M 30คือจบโปรแกรมทุกอย่าง โอเค ก็มาดูตัวอย่างกัน มาดูตัวอย่าง โอเค เห็นไหมเรียก tool มาปุ๊บปึ๊บ G0 มาแล้วมาแล้ว มาปุ๊บแล้วก็กินปุ๊บไปเรื่อยเห็นไหม แต่ก็ยกขึ้น แล้วก็กินลงไปใหม่ แล้วก็ไปที่ตำแหน่งถัดไป กินไปเรื่อย ยกขึ้นมา กินทะแยงไป แล้วก็มาที่จะหงอยเลข 7ปึ๊บลงมาปึ๊บก็ไปเรื่อยเห็นไหมแล้วก็มาที่ตำแหน่งถัดไป แล้วมันก็ยกปึ๊บป๊าดไปแล้ว แค่นี้ก็เป็นการจบการสาธิต G90 เลข 47 เบื้องต้น ขอบคุณมากครับ